สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนองสุขุสุคน มื้อนี้มาพ้อกันยามเช้าครับ เป็นไงครับ มื้อวานนี้ได้เบิ่งคลิปหลายๆช่องนะครับ เห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปถ่าย MV ครับ ได้เบิ่งไว้เล็กน้อยนะครับ ที่แม่ติ๋มเอาลงก็รู้สึกว่าดีใจแทนน้องครับพี่น้อง ดีใจแทนน้องหลาย บ่ดังปีนี้บ่ดังจักเทื่อน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ดันซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ฮอดมื้อแล้ว วันที่ 9 เวลา 9 นาฬิกานะครับ เวลา 9 นาฬิกา เดือนกุมภา ใกล้สิฮอดแล้วครับ อีกบ่กี่มื้อครับ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนน้อง มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องไอ้ปู่เพิ่นได้มาเล่นหลังฮ้านนำแม่สุภาพนะครับ เพิ่นก็ได้ให้โอวาท ปู่สนชัย เพิ่นก็ได้ให้โอวาท ได้มอบของดีให้น้องอุ๋งอิ๋ง ได้เป่าหัวให้ ได้เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจแทนน้องครับพี่น้อง ดีใจ บ่มีหยังสิเว้า มีแต่แค้น จุกอยู่ในอกนี่พี่น้อง จุกในอก จุกในอกว่าบ่น่าเชื่อนะครับ บ่น่าเชื่อว่า เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่ง เด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่ง ได้เข้ามาสู่วงการแค่ระยะบ่กี่สิบมื้อนะครับ ก็ทำให้คนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศ ทำให้คนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศ ทุกคนคงสิดีใจนำน้องคือกันครับ FC ดีใจนำน้อง ผมเห็นปู่เพิ่นมาเล่นนำ มีซ้อนุชกับน้องลำเพลินก็ได้มาหา ให้กำลังใจลูกสาว ก็อบอุ่นครับเมื่อคืน เบิ่งแล้วอบอุ่น ไผได้เบิ่งไลฟ์สดนะครับเมื่อคืน เมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็ดีใจแฮงนะครับ เพิ่นได้เห็นพี่ต๋อมกับพี่แม็กกี้นะครับ ดีใจหลาย แล่นอ้อมฮ้านอยู่มื้อเช้านี่ เมื่อคืนนี่ ดีใจแทนน้องครับ เพิ่นว่าเพิ่นเป็น FC พี่ต๋อมว่าซั่น นี่ครับ บ่งบอกถึงความน่ารักของน้องครับ หน้าใสซื่อนะครับ เว้าจ้อยๆ ปานนกกระจอกพุ้นแหล้ว เมื่อวานเบิ่งคลิป ม่วนครับ ม่วน ม่วน มีแต่ม่วนไปหน้า มีแต่ดีไปหน้าครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่แม่นหมอลำเงินล้านอีกแล้วเด้อพี่น้อง ต่อไปนี้สิเป็นหมอลำเงินพันล้านหรือหลายร้อยล้าน พันล้าน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยากฝากให้พี่กับน้องนะครับ ได้ยินบอสโจว่าพวงมาลัยนี่ได้เป็นแสนนะครับ แสนกว่าบาทแล้ว ตั้งแต่เข้ามาทีแรก แล้วก็บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เดี๋ยวนี้ก่อนสิเปิดซิงเกิล ได้มาหลายหมื่นบาทแล้วครับ เป็นไงครับพี่น้อง อัศจรรย์บ่ ทึ่งบ่ นี่แหละพี่น้องเขาว่าบุญวาสนานำพาให้มาพ้อกัน พ่อกับลูก คู่จิ้นพ่อลูกพี่น้อง พี่น้องให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ FC สาวน้อยสู่ผู้สู่คน FC ช่องบ่าวปลาบ้านหนองสู่ผู้สู่คน ให้กดติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องทางยูทูบ หรือเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ซื้อบัตรได้ คันยามเพิ่นมีการเปิดขายบัตรออนไลน์ ได้เห็นมื้อคืนนี้เห็นปู่เพิ่นเป่าหัวให้น้องอุ๋งอิ๋ง ป๊าด ขนคิงผมลุก ขนคิงลุกเลยพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นอีหยังกับผมดอกครับ บ่แม่นพี่แม่นน้อง แต่ว่าผมฮักเป็นลูกครับ ฮักคือลูก มีความรู้สึกว่าฮักเป็นลูก ดีใจแทนน้องหลาย อย่าลืมนะครับเด้อ FC สู่ผู้สู่คน ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ สิเป็นคนชูวงคนต่อไป สิได้ขึ้นป้ายใหญ่ๆ อยู่ป้ายโฆษณาละบาดนี้น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันที่ 9 เดือนกุมภา เวลา 9 นาฬิกา ซอยเชียร์ ซอยแชร์ ซิงเกิลเพิ่นสิออกเป็นซิงเกิลแรก มื้อวานนี้ทีมงานน้ำเพชรก็ทุ่มทุนขนาดลงทุน ลงแรง ถ่ายฉากสุดท้าย เพิ่นขึ้นไปร้องเพลงเทิงเวที โอ้ ได้เบิ่งขนคิงลุกเด้อครับพี่น้อง ขนคิงลุก อัศจรรย์อีหลีครับพี่น้อง ตั้งแต่ผมเบิ่งนักร้องมานี่ บ่มีผู้ใดที่เฮ็ดให้ผมฟังเพลงยามใดขนคิงลุก ร้องเพลงใดก็ขนคิงลุก เป็นจั่งใดจะเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เป็นจั่งใดจะเป็นจั่งซั้น ผมว่าน้องเขาสิมีบารมีนะครับ บารมีในตัวเขานั่นล่ะ แล้วก็ความน่ารักใสซื่อของเขา หลายๆ ช่องทางยูทูบที่ซอยโปรโมทน้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง กับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ แค่มาเว้าเรื่องทักทายกันยามมื้อเช้านะครับ ย้านพี่น้องลืมครับ วันที่ 9 เวลา 9 นาฬิกา เดือนกุมภา ซอยเชียร์ ซอยแชร์ ซอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้เป็นดาวดวงใหม่ของวงการหมอลำ ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวปลาพาม่วน หรือบ่าวปลาบ้านหนอง Channel ความสุขจงมีแก่พี่แก่น้องสู่ผู้สู่คน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปสั้นๆ พี่น้อง